สวัสดีเจ้า แฟนเพจตี้น่าฮักทุกคนเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะปามาแป๋งแก๋งเห็ดโคนดำนะเจ้า เฮาจะแก๋งล่วงนะเจ้า ล่วงคืออะหยัง ล่วงก็คือบ่ใส่จิ๊นใส่ป๋าเนาะ บ้านเฮานะ เฮาก็จะมาผ่อครัวนะเจ้า ว่ามีอะหยังพ่องนะเจ้า ก็จะมีเห็ดโคนนะเจ้า แล้วก็ผักละนะเจ้า บ่าน้อยนะเจ้า แล้วเฮาจะใส่ฟักแก้วไปแหมหน่อยนะเจ้า มาผ่อพริกแก๋งก็จะมีแค่พริกหนุ่มนะเจ้า หอมขาว หอมแดงเนาะ แล้วก็กะปินะเจ้า ตะเอียะนะเจ้า พริกแก๋งเมืองๆ บ้านเฮาเนาะ เฮาก็จะต๋ำพริกหนุ่มกับหอมขาวลงไปก่อนเนาะ หื้อมันเหลียกสักหน่อย แล้วเฮาก็จะใส่หอมแดงลงไปนะเจ้า ต๋ำหอมแดงแหลกแล้วสักหน่อย เฮาก็จะใส่กะปิลงไปเลยเจ้า แล้วก็ต๋ำไปต๋ำมาเนาะ หื้อมันเข้ากั๋นดีๆ นะเจ้า หมกอี้ก็ใจ๊ได้ละเจ้า เฮาก็เตรียมตั้งน้ำหื้อมันเดือดเลยนะเจ้า แล้วก็ตักพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำนี่ไปใส่ในน้ำเดือดนะเจ้า เฮาก็ใส่จะไคร้ลงไปตวยแหมหน่อยนะเจ้า แก๋งเห็ดเนาะ แล้วก็กวนไปกวนมาหื้อพริกแก๋งมันละลายดีๆ นะเจ้า แล้วก็ตั้งไปหื้อมันเดือดโบ๊ะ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 เลยเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่เห็ดโคนลงไปเลยเจ้า หน้านี้หน้าฝนแล้วเนาะ เห็ดโคนอะหยังก็เริ่มออกนะเจ้า มันมีหลายอย่างเนาะ เห็ดโคนนี่ก็ เห็ดโคนดำ เห็ดโคนแดง เห็ดโคนปวกเนาะ หลายอันหลายอย่าง แต่ก็ลำเหมือนกั๋นหมดเนาะ รสชาติมันตึงหวานจวกเจ้า ใส่เห็ดโคนลงไปแล้วก็กวนไปกวนมาแหมหน่อยเจ้า แล้วก็รอหื้อมันเดือดดีๆ นะเจ้า มันเดือดโบ๊ะโบ๊ะดีแล้วเนาะ หน้าต๋าก็จะประมาณนี้เนาะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่บ่าน้อยนะเจ้า บ่าน้อยก็คือบวบเหลี่ยมเนาะเจ้า ใส่บ่าน้อยลงไปแล้วก็กวนไปกวนมาแหมสักกำเนาะ ตั้งหื้อมันเดือดดีๆ นะเจ้า เห็ดโคนนี่นะเจ้า เอาเยียะหยังก็ตึงลำหมดเนาะ รสชาติมันตึงหวานจวกนะเจ้า จะเอาต๋ำน้ำพริกก็ลำ ยำเมืองๆ ก็ลำนะเจ้า เอาหมกไฟก็ลำนะเจ้า ต้มมันเดือดโบ๊ะโบ๊ะแล้วนะเจ้า โอ้ คนเมียงเหนือลืมใส่ฟักแก้วเจ้า ก็เลยใส่ลงไปบ่าเดี่ยวนี้เนาะ ตันอยู่เนาะ ใส่ฟักแก้วลงไปแหมหน่อยเจ้า กวนไปกวนมารอหื้อมันเดือดดีๆ เนาะ ฟักแก้วสุกแล้วเฮาก็จะอ่อยผักละลงไปเลยนะเจ้า ผักละเฮาจะหูดแหมหน่อยนะเจ้า มันจะได้กิ๋นง่ายเนาะ เป๋นเข็ดเป๋นเข็ดนี่ โอ้ มันกิ๋นยากนะเจ้า หูดแหมหน่อยนี่เหมาะขนาดเจ้า ใส่ผักละแล้วก็กวนไปกวนมาเนาะ แล้วเฮาก็ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า คนเมียงเหนือจะใส่น้ำป๋าฮ้าไปแหมหน่อยนะเจ้า ใผมักผงปรุงรส ผงอร่อยก็เติมไปได้นะเจ้า กวนไปกวนมาตั้งหื้อมันเดือดดีๆ แหมสักกำนะเจ้า จะอี้ก็หน้าต๋าต๋อนสุกแล้วก็ประมาณนี้นะเจ้า เดือดโบ๊ะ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 เนาะ น่ากิ๋นขนาดเลย เฮาก็เตรียมตักใส่ถ้วยเลยเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อเจ้า เห็ดโคนนี่มันตึงหวานจวกนะเจ้า เหมาะขนาดเจ้า มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า เอา ได้ข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ ฝนตกซี่ๆ เหียอี้นะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า ขอบคุณเจ้า